โอเคนะครับ สวัสดีนานาทุกคนนะครับ นักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับเจอเจอกับผมอีกแล้วในช่องคนชอบตกปลาฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เราจะมา ซ่อมรอกตัวนี้นะครับ เป็นรอก baison Blue นะครับ วี สอง นะครับนี่ เนื่องจาก นี่ครับดูอาการนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ไม่เด้งนะครับนี่ นี่ ดูไม่เด้ง บางทีก็เด้งบางทีก็ไม่เด้งนะครับนี่ นี่นี่ ไม่เด้ง โอเคนะครับเดี๋ยวมาเรามาเช็คดูนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ นี่ baison Blue นะครับ นี่รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวมา ลื้อดูนะครับ ว่า สาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรนะครับโอเค นี่ครับเจอแล้วครับสาเหตุนี่ สปริงตัวเล็กเนี่ย ไม่ตรงทรงนะครับนี่ ดู นี่ น่าจะเข้าไม่สุด นี่สาเหตุก็นี่ครับ นี่ โอเคเดี๋ยวมาลื้อนะครับลื้อล่าง ล้างทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับสภาพ เนื่องจากถอดทั้งหมดนะครับนี่อะไร โอเคเดี๋ยวมาล้างนะครับ โอเคนะครับหลังจาก ล้างเสร็จแล้วนะครับนี่ เงาวิ่งวิ่งนะครับนี่ นี่หลังจากล้างนะครับ เป็นทอง น้ำเงิน เฟืองเป็นทองน้ำเงินนะครับ เป็นเงินเงินเงินนะครับ นี่ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ กับรอก baison Blue นะครับ วี สอง โอเคเดี๋ยวมาประกอบกันนะครับ ก็โอเคนะครับประกอบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ ล้างมา เหมือนใหม่เลยครับเหมือนมือหนึ่งเลย นี่ สาเหตุที่ นี่เป็นกด มาปกติแล้วครับนี่ ก่อนหน้านี้ ตัวกดสปูนเนี่ย มันไม่เด้งนะครับนี่ เด้ง มาปกติแล้วครับ นี่ ล้างเองนะครับ สไตล์เราสไตล์ผมนะครับ นี่ จระบีใหม่นะครับ ใส่น้ำมันหยดน้ำมันใหม่นะครับ เต็มระบบเลยนะครับโอเค เดี๋ยวติดตามผลงานนะครับ ว่า ใช้งานดีหรือเปล่าโอเคฝากด้วยนะครับ baison Blue วี สอง นะครับ โอเค